คนเรา บางคนก็บอกว่า เราเป็นลูกพระพุทธเจ้า บางคนเนาะ แต่เรารู้ความพูดเนาะ ความพูดวาจา ไม่ตรงครับ ไม่ตรงกับข้อสั่งสอนพระพุทธเจ้านะครับ นะครับเนาะ คนเราถ้าเราเขาเป็นลูกพระพุทธเจ้า แล้วก็เดินทางตามพระพุทธเจ้าเต็ม 100% นั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าคนเรารู้ที่ความพูด ฟังที่ความพูดวาจา ไม่ใช่ เราต้องรู้ที่การปฏิบัติครับ การปฏิบัติธรรมครับ การปฏิบัติได้เท่าไหร่ นานเท่าไหร่ แล้วก็ผ่านมากี่ปี หรือว่าหลายปีนะครับ อันนั้นเนาะ แล้วก็ได้เข้าปฏิบัติ ได้ถือศีลถึงชั้นไหน หรือว่าชั้นแปดเนาะ ชั้นแปด เพราะว่าคนเดินของเราครับ ถึงศีลแปดนะครับ ศีลแปด ถ้าเราถือในศีลแปดแล้ว ศีลแปดนั้น เราไม่มีบ้าน ไม่มีเรือน ไม่มีทรัพย์สิน เงินทอง ไม่มีอะไร สั่งทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราอยู่ในศีลแปดนะครับ ศีลแปด ถ้าเราถือศีลแปดแล้ว เราอยากอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับเนาะ ศีลแปดไม่มีอะไรครับเนาะ ครับ มีแต่ศีลของเรา มีแต่การปฏิบัติของเรานั่นเองนะครับ ไม่มีเงินทอง ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีลูก ไม่มีเมีย ไม่มีผัว ไม่มีเรือน ไม่มีรถ ไม่มีอะไร ไม่มีไร่ ไม่มีนานะครับ อยู่ในศีลแปดนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ตามอย่างผมพูดเนาะ ในศีลแปด ก็เพราะไม่ตรงกับในศีลแปดนะครับ นะครับ จริงๆ คนเราอยู่ในศีลห้าดีที่สุดเนาะ ศีลห้า ถ้าเราถือ ถ้าเราถือได้เนาะ อยู่ในศีลห้านี่ดีที่สุดนะครับ ศีลห้า หนึ่ง ไม่เอาอะไรตายในมือของเราเนาะ ข้อสองเนาะ ไม่ลักทรัพย์เนาะ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ขโมย ไม่โจรเนาะ อะไร ไม่ว่าของกิน ไม่ว่าของกินอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเนี่ยมัน หมากเผ็ด หมากเขือ ไม่ว่าทุกสิ่งในสวนในไร่เนาะ ไม่เอานะครับ ครับเนาะ ข้อสอง ข้อสาม ไม่ประพฤติ ไม่ผิดในศีลกาเมสุ ข้อสาม ไม่เอาลูก ไม่เอาเมีย ไม่เอาผัวคนอื่นเนาะ ข้อสี่ ไม่โกหกหลอกลวงใครนะครับเนาะ ข้อห้า ไม่กินเหล้า ไม่กินเบียร์นะครับ นะ อันนี้ในศีลห้าครับ เนี่ย แล้วก็คนเราเนาะ ต้องปฏิบัติอีกอย่างเนาะ ที่เราอยากถือเนาะ ที่ว่า โลภะเนาะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิเนาะ มีสี่อย่างนี้ อย่างนั้นเนาะ เราก็ต้องถือด้วย โมหะ คนเราที่ว่ากูรวย กูสวย กูฉลาด กูรู้เนาะ กูเห็น กูใหญ่ นั่น เพราะเป็นมานะ มารมานะนะครับ อันนี้เราต้องตัดทิ้งเนาะ พยายามตัดทิ้ง ไม่ให้อยู่ที่ในตัวเองของเรา ถ้าเรายังบอกว่ากูฉลาด กูรู้ กูเก่ง กูรวย กูสวย อันนี้ไม่ตามในการปฏิบัติในของศีลธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ยังอยู่ในมารมานะนะครับ นะ อันนี้ครับ คนเราต้อง รู้ที่ตัวเองเนาะ ที่เราไปตามเส้นทางพระพุทธเจ้านั้นเนาะ ต้องรู้ที่ตัวเอง ไม่รู้ที่ความพูดเนาะ ความพูดนั้น เราพูดอย่างไรก็ได้ เรารู้ในหนังสือเนาะ ในหนังสือพระธรรมเนาะ หนังสือธรรมเนาะ เนี่ย พูดออกไปมันก็เป็นเนาะ มันก็เป็นก็ได้ทุกคนนะครับ แต่ที่จริงตัวเราเนี่ยเองต้องฝึกปฏิบัตินะครับ ต้องฝึกปฏิบัตินะครับ เนาะ อันนี้ครับ ในคนที่ถือศีลนะครับ ไม่ว่าชาวพุทธของเราทุกๆ คน ทุกๆ ชาตินะครับเนาะ ที่ว่าอยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้านะครับ นะครับ ที่กูรู้ กูรู้ กูเห็น กูฉลาดนั่นเนาะ เพราะเป็นการมานะครับ มานะของคนเรานะครับ จริงๆ คนเรารู้ จะว่า 100% คนเราจะรู้ประมาณ 10% เท่านั้นเนาะ เท่านั้น ถ้าเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่อยู่ที่บ้านแล้ว เราได้เป็นอรหันต์ หรือว่าพระเนาะ เป็นพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่ชีแล้วเนาะ ไปเป็นแม่ชี ขนหัวมดเนาะ แล้วก็ไปอยู่ที่วัดที่ป่าที่ในถ้ำเนาะ เนี่ย ถ้าเรายังตึกอยู่ที่บ้าน เพราะเราไม่อุเบกขาเนาะ เราไม่อุเบกขาได้เนาะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนาะ เราไม่อุเบกขาได้ ไม่ว่าตัวใคร ไม่ว่าตัวเรา ไม่ว่าตัวคนอื่นนะครับ เนาะ ถ้าเราอุเบกขาได้ก็เพราะเราตามความสอนพระพุทธเจ้าเต็มที่นะครับเนาะ แต่เราก็พยายามเนาะ รู้ดี รู้เท่าไหร่ดีเท่านั้น แต่ว่าเรารู้เราเก่งเราฉลาดนั่น เพราะไม่แม่นเนาะ พูดไม่ถูกครับ พูดไม่ถูกครับนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ